มาบ้านกู
เข้าใจผิดแล้วจ้ะ
เหรอ
เดี๋ยว
ว่ากูดำมึงดูแผ่นหลังมึงเนี่ย เขียวเลย
ปากเสียงกูจับทำผัวซะหรอก
อ้าว
เธอ
ไอ้นี่เดี๋ยวกูให้กูหลังลง
ขอโทษไม่รู้
น่ะ
อ้าว
เป็นไรหรือเปล่า
อ่ะ
มึงอีกแล้วสินะ ทำไมเป็นไง
ขัดขวางตลอดฉากแรกก็ตกฉากนี้ยังมาขัดขวางเราอีก เฮ้ย ไม่เป็นไรมังลาย ครั้งนี้ ฝากไว้ก่อนนะโอ้
อย่าชี้หน้า
ฝากอีกแล้ว
อย่าชี้หน้า
มึงเห็นกูเป็นธนาคารหรือไงฝากจัง
ไอ้ไซโล
ไปยังอ่ะคุยแทนทีอะ
ไปซะไป คนเร็วๆมึงอย่ามาปะปนกับคนจังไรอย่างพวกกูเลย
มึงว่าพระเอกนี่นะ
นี่อย่ามาลง
เนี่ยไม่
มึงคนเดียวเลย
ผมจะบอกว่าผมคนเดียว
มึงพูดพวก
ผมลืมตัว
ยืนใจไม่ดีเลย
กูคนเดียวเลยเอา
เออ
กูเองกูผิด
มึงผิด
กูเกิดมากูผิด
ผิดเนี่ย
กูเอง
ผิดตั้งแต่มึงทาสีรถสีนี้แล้ว
แต่งกันเนี่ย
พรีเซนเตอร์
ฝากไว้ก่อนนะไอ้มังเละรัก
กูชื่อมังกรโจ๊กเพียว
เออ ครั้งนี้มึงมากับพระเอกนะไม่กลัวกูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่กูฝากไว้ก่อน
เรื่องของมึง
กูไปแล้ว
เรื่องของมึง นั่นไง มาสายตา นั่นแน่ส่งสายตาอ้อนส้นตีนด้วย
ขับป้ายแดงด้วย
จ้าจ้า อันนี้มาอัดไปครับไป
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ยไอ้เบล
อะไร
จีบกูทำไมเนี่ย
ก็เล่นลิเกแชมป์
เอ้ามึงก็ถีบเบาๆดิ
ทำไมฮะ
กูเจ็บ
กูถีบเบาแม่จะขำมาหลับ
แล้วมึงเล่นนี่กูเจ็บปะเนี่ย
แล้วมึงเล่นอย่างเงี้ยแม่เขาหลับไปคนหนึ่งแล้วนะ ทำไมกูยังไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย
ก็กูเจ็บปะมึงเล่นกับกูอย่างเงี้ย
แต่จะผายปลุกแม่เขาอีกแล้ว
กูเหรอ
กูเนี่ย ไม่เนี่ย
กูเจ็บกูเจ็บ
อะไร
ฮะ
ใครเสียงใครวะ
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ลิเกเขาเล่นกันทำไมเรามีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ย
เอ้า ไม่พูดใครวะล่ะ
ทุกงานเนี่ยกูเจอทุกงานเลยอย่างเงี้ยอะไร
อะไร
ลิเกเขาเล่นกันก็ดูไปดิ
ก็มึงไปกวนเขาก็เสียงแซวมาดิ
ไม่กวนอะไรเขาจะแซวอะไรนักหนาเราลิเกเขาเล่นกันก็ปล่อยเขาเล่นไปดิอย่ามายุ่ง
ใครเรา
เรื่องมากอย่างเดี๋ยวเฟี้ยงเลยไม้เดี๋ยวก่อน
ใครเขาหมาย
กูเจอมาหลายงานเนี่ยอย่างเงี้ยกูเจอมาหลายงานแล้ว
เฮ้ย
คนไหน
ลิเกเขาเล่นกันก็ปล่อยเขาเล่นไปไม่ต้องมาเกี่ยวไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเสือกเขาเลย
ไอ้เบล มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปมึงฟังกูก่อน
เขานั่งดูอย่างสบายนะที่นะสบายกว่าใครเขาเลยนะฮะมายุ่งอะไร
ไอ้เบล ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ถ้าไม่พอใจนี่ไม่พอใจนี่เคลียร์หลังโรงกับผมเลย
เฮ้ย
มาเลยมึงเรียกมาเลย
ไอ้เบล
อะไร
มึงทะเลาะกับใครเนี่ย
นกพิราบ หายมาบินน่ารำคาญ
มึงทะเลาะกับน้องพี่ลาบ
มึงเนี่ยปัญญาอ่อนแท้ๆเลย
มึงพูดเนี่ยมึงทะเลาะกับน้องพี่ลาบโอ้โห
ไม่ได้ว่าอะไรเลยบาสมองกูไหม ไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยบาสมองกูจะหาเรื่องกูอีกแล้ว
เออคบกับมึงดีว่ะ
ทำไมอ่ะ
หิ้วปากไปอย่างเดียวไปหาส้นตีนแล้วข้างหน้า
กูไปไม่ถูกดีเว้ย บาสไม่ได้ว่าบาสนะ
มึงเห็น
พี่ อันนี้เร็ว
เอาวนทำไมวนเป็นไก่เลย
นี่
เอ้า
เดี๋ยวมึงมานี่สิเนี่ย
เออ
อะไรมาตีเขาทำไมไม่คันมือมันเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย
ผู้ชายสองคนนั้นมาช่วยเราไว้
โอ้ยเดี๋ยวคุยเอง
เดี๋ยวขอบคุณเขาก่อนนะ
ขอบคุณเลยจะได้
คุณคะ
ครับ
ฉันต้องขอขอบคุณคุณมากเลยนะคะถ้าไม่ได้คุณสองคนมาช่วยไว้เนี่ยฉันต้องแย่แน่เลยขอบคุณอีกครั้งค่ะไปก่อนนะคะไปเลย
ไปเลยไปไปครับ
เดี๋ยว
ไปทางนู้น
โอ้
ใจร้อน
เฮ้ย
ไปทางนี้
สวยจัดเลย
สวย
สวย
คุย
เดี๋ยวคุยเองเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
จะรีบไปไหนเนี่ยแล้วดูลักษณะแล้วไม่ใช่คนที่นี่แน่ๆแล้วมาอย่างไงถึงให้มังโกมันปั้มมาได้เนี่ยเป็นใครชื่ออะไร
อ๋อฉันเป็นคนกะเหรี่ยงนะจ๊ะฉันชื่อว่า มะขิมจ้ะ
มะขีด
ใช่
อ๋อเป็นคนที่ไหนนะ
เป็นคนกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
ใช่
นี่แล้วมาทำไมในตองอูเนี่ย
อ๋อ คือว่าฉันมาตามหาแฟน
ไม่ได้นะไม่ยอม จะบอกว่ามีแฟนแล้วไม่ได้
ทำไมนะพี่
แล้วจะบอกว่ามาตามหาพี่ชายถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีแฟนแล้วเนี่ยเขาจะไม่พาเราไปหาพี่ก้านนะ แล้วหน้าอย่างเงี้ยหลอกง่ายด้วยแหละ
จริงเหรอ
จริงๆได้
ลองดูนะ
ไม่ได้ยิน
เอาเลยจ้ะ
คือว่าฉันมาตามหาพี่ชายนะจ๊ะ
มาตามหาพี่ชาย
ใช่
ในแผ่นดินตองอูเนี่ยนะ
ใช่จ้ะ
อย่างนี้ดีเลยเราจะแนะนำตัวให้รู้จักเรามังลายเป็นศรีอนุชาของเสด็จพี่มังสุรนาถเป็นเจ้าแห่งตองอู
เป็นเจ้า
เป็นเจ้ากษัตริย์
ขอประทานอภัยเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือว่าหม่อมฉันมีตาหามีแววไม่คือมองไม่ออกจริงๆก็เป็นเจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนขึ้นเถอะยืนขึ้นเถอะ
คิดว่าคนขายผัก ขอโทษจริงๆจ้ะ
โอ้
ว่าเจ้าเป็นคนขายผัก และแต่งตัวอย่างกูจะขายอะไรเนี่ย เดี๋ยว แล้วเมื่อสักครู่บอกว่ามีแฟนอะไรผิวก็แฟนหรือมีแฟนแล้วหรือไง
อ๋อไม่ใช่จ้ะคือว่าฉันบอกว่าฉันตามหาพี่ชายไม่มีเลยแฟน
ชาย แล้วมีแฟนหรือยัง
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี นี่ดิ เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้สวยมากเลย
สวยก็จีบไง
จะรอดไหมเนี่ย
ฮะอะไรนะ
จีบเลย
โอ้จีบ
จีบ
ยังไงวะจีบไม่เป็น เนี่ยตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เคยมีแฟนเลยเนี่ย นี่พูดจริงๆชอบมึงเป็นอะไรเนี่ย ชอบจริงๆหลุดเลย
ไม่เป็นไร
ทำไมจะทำไงได้เนี่ย
เอาพวกนั้นก็เข้าไปคุยกับเขาดิ
คุยยังไงอ่ะ
จีบเลย
จีบไม่เป็นว่ะ
จีบไม่เป็น
โอ้ถ้าจีบเป็นก็มีแฟนไปแล้วนี่อายุเยอะแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพูดตามกระหม่อมฉันว่าอะไรพูดตามกระหม่อมฉันทุกอย่างเลย
ให้พูดให้หมดเลย
อ่ะพูดดีกว่า
แล้วเขาจะชอบเหรอ
ชอบสิ เชื่อผมเถอะขนาดพ่อกับแม่ผมยังยุให้เลิกกันได้เลย
ด้วยพ่อกับแม่เลิกกัน
ครับผม
เดี๋ยว
เชื่อผมแต่อย่าร้องเพลงนะ
อันนี้อยู่ให้รักกัน
ยุให้รักกันรักกัน
เลิก
อย่าร้องเพลงอย่าเปิดเพลงดังเดี๋ยวบ้านปวด
ว่าไงจ๊ะ
สวัสดีครับคุณคนสวย
อันนี้เอายัง
เอาอย่าเพิ่งเอาคุยก่อน
ใช่ มึงก็คุยสิอย่า
อย่าเพิ่งเอาใจกันคือคุยก่อนต้องเริ่มคุยก่อนค่อยเอาใจที่หลังไง
เริ่มยัง
อ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วสวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
เอาสวัสดีจ้ะ
ชื่อมะขินเหรอครับ
ชื่อมะขินเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ก็ถามเล่นๆก็ถามเล่น
ยังไม่มีแฟนเหรอ
ๆยังไม่มีแฟน